พี่บอกว่าตอนนั้นพี่อะไรนะอยู่บนรถใช่ไหม
อยู่บนรถใช่ไหม
แล้วพี่
เห็นเลยเหรอ
แล้ว
เข้าใกล้น้องบูมไม่ได้แต่พี่เชียร์หนูอยู่นะลูก สู้เขาค่ะบูมเราฟังเพลงบูมกลางสี่แยกไฟแดงของมึงเลิศบูม The Star Idol
เหมือนครั้งนั้นผมดูใน story อยู่มั้ง
เหมือนเราคาดกันอะ ทุกงานเลยแบบเราคาดกัน
แต่เราก็หากันจนเจอ
แต่ก็ดีนะขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เราได้คาดกัน
พี่
สวัสดีครับ
เฮ้ย
พี่เจอน้องบูมน้องภูมิแล้ว
เย้
รักเธอเต็มแม็ก คิดจะมัดเธอแพ็ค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 ไหมให้ใครแฮกเข้ามาเต็มแม็ก
คุ้มแล้วกับที่เสียเงินโหวตไปตอนนั้น
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยขอบคุณครับ
นี่วงเงินเขาเต็มเลยนะตอน The Star Idol อ่ะ
เหรอฮะ พี่ผมไม่มี
จริง
อ๋อ
คืนนะพี่ ผมไม่มีคืน
มาให้สร้างความสุขให้พี่ก็พอแล้ววันนี้
อ่าครับ
พี่แบบแต่งตัวมาเพื่อเจอเราทั้งคู่โดยเฉพาะเลย
สวยมากวันนี้
โอ้ย นี่เรียกว่าแบบมาแบบ
สวย
China Doll หรือเปล่า
不要来侮辱我的美
นี่ไม่เอาไม่พูดไม่เอาแม่ไม่ให้บอก
มันจะต้องเต็มแม็กจ้า
เต็มแม็กนะฮะ
เฮ้ยอยากรู้ว่าทำไมอยู่ดีเขาถึงเห็นแววว่าเรามาคู่กันนะบูมภูมิเพราะว่า
ครับ
อ๋อ
เราสองคนจริงๆคือเป็นสายแบบร้องเลยใช่ไหม
ครับ
ครับพี่ก็คือเราได้ร่วมงานแสดงกันด้วยจริงๆแล้วเพลงนี้ก็จะถูกนำไปใช้ในซีรีส์ด้วย
ครับ ครับผม
เรื่องอะไรนะลูก
Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันครับ
Across the Sky ครับ
ซึ่งในซีรีส์เราแสดงเป็นศิลปินดูโอยุค Y2K ยุค 90
ศิลปินยุค 90อะไรอย่างเงี้ยฮะ คือมันเลยลิงก์กันนะครับแบบชื่อเพลงนี้ชื่อเต็มแม็กใช่ไหมครับคนนี้ก็เป็นเต็ม
อ่า อ่า รับบทเป็นเต็มอันนี้รับบทเป็นแม็กซ์
อ่า แม็กก็เลยรวมกันเป็นเต็มแม็ก
เต็มแม็กซ์เลย
โอ้ พี่มา
อ๋อคือชื่อเต็มกับชื่อแม็กในซีรีส์
อันนี้คือที่มา ใช่
ใช่ครับเต็มแม็กซ์มันจะมาจากเหมือนกับศิลปินยุคก่อนๆที่เขาจะเอาชื่อตัวเองมาตั้งเป็นชื่อเพลง
เป็นชื่อเพลง
อ๋อเหมือนโบจอยโฟร์โมด
อะไรอย่างนี้
ลิปออยอะไรอย่างเงี้ยดัง
อะไรอย่างนั้นอย่างนั้น
แดนบีมอะไรอย่างนั้น
ใช่ครับ
ซีคิม
อืม ใช่ไหมเป็นดูโอใช่ไหม ดูโอคู่ใหม่
ละ เกลียดเธอเต็มแม็กเกลียดเต็มแม็ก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 อย่างนี้ได้ไหม
โอ้โห นี่เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันหนึ่งนะฮะ แล้วแต่คนจะร้องฮะก็คือถ้าซีรีส์ยังไม่มาก็ไปฟังเพลงก่อนครับ
อ่า
วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเพลงนี้กัน
ครับ
ได้
ชื่อเพลงเต็มแม็กเลยถูกไหม
เต็มแม็กครับ
เต็มแม็ก
ชื่อเพลงเต็มแม็กคนร้องไม่เต็มฮะ
เออ
อะไรเนี่ย
บ้านะไอ้เต้าเด็กช่องวัน เดี๋ยวเจอกันหน่อยเราอะแกมมี่ RS เราไปแบกของอยู่
อ่า
เราไม่ได้เป็นศิลปิน RS ใครเป็นคนแต่งเพลงนี้
อ๋อ พี่ก๊อฟโปสการ์ดเป็นคนแต่งเพลง
ฮ
ครับผม
นี้ครับ
ะ
ใช่
เฮ้ยยุคนี้เลย
ยุค Y2K ในยุค
ใช่
คือเขาแบบช่ำชองอยู่แล้วเซียนเลยครับแล้วก็มีพี่เอฟูด้วยครับพี่
ทางนี้เลย อ่าใช่
เอา
พีเอฟู
เอฟูจะเป็น
หรอ
เป็นโปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์ครับใช่
ไม่แต่แอบอยากถามเหมือนกันนะว่าพี่เอฟูอ่ะเขามีกี่ร่างอ่ะเพราะว่า
เหรอฮะ
มันเขาทุกศิลปินตอนนี้ทุกคนอ่ะถ้าวัยรุ่นจะต้องเป็น
ฮะ
ผ่านเขาหมดเลยใช่ครับ
เขาเท่านั้นเลยอ่ะ
ครับ
ใช่ครับ ก็คือ
โหเก่งเก่งจริงครับพวกพี่ทั้งสองเก่งมาก
เป็นคนสร้างที่สุดยอดจริง
หรอ เป็นไงบ้างร่วมงานกับเขาแบบได้
ครับ
skill อะไรกลับมาบ้างไหม
สนุกครับแบบว่ามันเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะเป็นกันเองครับที่ผมไปใช่ไหมผมไปหาเขาที่ห้องอัดของพี่เอฟูก็
ๆที่บ้านเขาเลย
<laughs> ปวดฉี่ครับ ผมก็ขอเข้าห้องน้ำอย่างแรกเลย
<laughs>
เอาอย่าง
ก็
ก็คือเจิมไปถึงก็เจิมก่อน
ตลกนะเราอ่ะ
ไม่คือผมเจอเขาเลยแล้วก็เคาะประตูคือพี่เขากำลังนั่งทำเพลงอยู่ผมเกรงใจ
เออเออ
อืม
เขาก็แบบพี่ครับผมขอเข้าห้องน้ำเดี๋ยวผมไม่ไหวแล้ว
เออเออ
แล้วพี่เขาก็อ๋อห้องน้ำอยู่ตรงนู้นเลยเนาะ
จริงเหรอ
จริง
ความประทับใจแรกแล้วก็เป็นแบบ first impression ใช่ที่เขาเห็นเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
First impression เขาก็คือเจอเราแบบปวดฉี่
ก็เลยบอกว่า
<laughs> ไม่แต่ว่า
เต็มแม็ก
เต็มแม็กไปเลยลูก
ใช่ถ้าพูดถึง
เออ
เออ
ในมุมอัดเนี่ย คือพี่เขาแบบ พี่เขาบอกว่าให้เราใส่ความเป็นตัวเองได้เลย
ใช่ครับ
แบบสามารถแบบร้องแบบ ห้ามร้องแบบถูกวิธีครับเวลาร้องอ่ะเขาบอกให้ร้องแบบผิดวิธีไปเลยเพราะว่าเพลงเขาบอกว่าเพลงในยุคนั้นนะครับมันเป็นการร้องแบบที่คนร้องคือเราจะไม่ต้องโฟกัสเสียงอะไรเยอะแยะเลยครับแบบแค่แบบเสียงแผดๆไปเลยขอให้สนุกสนุกพอครับ
ใช่ อ่า
เอาเหรอ
เป็นวิธีการร้องของยุคก่อนเป็น
ใช่ครับ
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับใช่
เป็นเทคนิค
เป็นเทคนิคหนึ่ง
เทคนิค เทคนิคแล้วกันครับ
อ่า
เออเออ
ทำเสียงแผดๆเหมือนรถกับข้าวเลยพี่
ยังไงอ่ะยังไงท่อนไหนบ้างที่
อย่างเงี้ยพี่มันคือทุกท่อนเลยพี่
ก็ต้องใช้
อ๋
หาเสียงนี้นะพี่
เสียงแบบ
อ
เอ้ย
ไอ้รู้เอออย่างเงี้ยใช่ไหมแบบ
เต็มแม็กเต็มแม็กเต็มแม็ก
เอ้ ย
อ๋
เต็มแม็กอ้อ
อ๋อถ้าจะไปร้องหล่อๆมันก็ไม่เข้ากับ
อ
ใช่
มูดเพลงไง
เออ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 
อ๋อถ้าเราสมมติถ้าเราพูดว่าเต็มแม็กแต่เราเต็มแม็กเต็มแม็ก
มันต้องแบบ ใช่ เต็มแม็กเต็มแม็ก
อ่
อ่า
จะมาเจอแผกแผกแผก
า สไตล์ Y2K แบบ
มันจะแบบ
อ่าใช่
ง่าย
มันจะมีเลนนิดนึง
ใช่ใช่ อ่ามีอะไรยึกยักกวนๆหน่อย
เออ เอ็นดูเอ็นดู อยากดูแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
อ่า
ต้องลองครับพี่
เอออ่ะ
อ่ามาดูเลยไหม
ไปดูไปดูก่อนไปดูก่อนไปดูก่อนมา
ครับ นี่ MV ก็จะมาแบบ fish eye หน่อยนะ
อุ๊ย การขึ้นเทคชื่อก็เหมือนกันนะ
ใช่ไหม
มันจะมีความแบบ
แสงก็มีความแบบว่าสี
อย่างเงี้ยพี่
จริง
เสียงแบบว่าเนี่ยเออ
ย้อนยุค
เฮ้ย
เนี่ยพื้นมันจะตารางนะครับมันจะแบบมันจะแบบใช่
เป็นเอกลักษณ์
คลาสสิกคลาสสิก
เป็นเอกลักษณ์ของยุคนั้น
เอ อ
เต้นยับอยู่นะ
อุ้ยลุคนี้เลยพี่
เต้นยับแต่จริงๆท่าไม่ยากนะ
เอาเหรอ
ใช่ครับ มันอาจจะดูซับซ้อนแต่พอมาเต้นจริงๆแล้วมัน
ถ้าไม่ยาก
ไม่ได้ยากเลย
เอ้ย
ว้าว อุ้ยเต้นยับอ่ะ
หุย
เท่มากภูมิ อ้าว
<laughs>
เอ็นดูเอ็นดู
คุยแบบเออแต่ว่าเข้าใจแล้วคำว่าแบบว่าเทคนิคการร้องมันแบบเป็นยุคนั้นจริงๆอ่ะ
อืม ใช่ครับ
เธอเต็ม
เนี่ยพี่ทำไม่ยากเลย
แกะท่า แต่ inner ต้องเต็ม inner ต้องเต็ม โอ้ย
นี่
ซีจีนะ
นี่นางเอกมาแล้ว
เออ
มาเบล เนี่ยแล้วฉากนี้แบบ เราจะต้องหลุดออกมา
เอาอ๋อคือ
เนี่ยฮะ
มาเจอคนในยุคนี้
อ๋อมันในหนังเหมือนในหนัง
หลุดออกมาจาก
ใช่ฮะ
เหมือนในตัวอย่าง
จากอดีต
ซีรีส์ไง
นี่เปลี่ยนชุดแล้วเปลี่ยนชุดแล้ว โอ้พี่ตอนนี้ร้อนมากตรงนี้ ฉันไม่ได้ hurt ตะกี้นี่
มันต้องร้อง ไม่ได้ hurt ไม่ได้ hurt
เอ้ย
อันนี้กี่ขวบอะคนเนี้ย
กี่ขวบ
เด็กมาก เมื่อก่อนเล่นสเก็ตแบบนี้นะ
เหมือน feel พวกแบบพี่มอสปฏิภาณเมื่อก่อน
ฮะ
ใช่ไหมครับ
อุ๊ย
นี่เสียง
เสียงล้อสาย
เมื่อกี้ฮะ ดูดิกล้องยังเป็นแบบ
กล้องนี่คือแบบ ย้อนยุคมาก
โอ้
โอ้โอ้โอ้มาเต็มแม็ก
โอ้ นี่คือต้องแย่งกันจีบสาวด้วยนะครับ
เออ
แม็ก
เต้นยับอยู่นะ
นะ
ฮะ
ภูมิเต้นยับอยู่นะ
โอ้
เอามีท่าแบบ โอ้
ขาไปเลย
พี่ขา
ฉีกขาแบบ
กางเกงไม่ขาด
สงกรานต์นี้นะคะคุณผู้ชม
อาเบลน่ารักมาก
อย่าลืมนะฮะ
ใช้เพลงนี้ได้เลย
มันเหมาะกับการเปิดเต้นงานเทศกาลนี้ครับผมจริงๆใช่
มันเหมาะกับ challenge บน TikTok มาก
และน้องๆก็รับงานไปงานสงกรานต์นะครับ
รับงานทุกวันสงกรานต์นะฮะ
เออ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 อุ๊ย เอา
อ้าวหายแล้ว
อะไรอ่ะ
เอ๊
อ่า
โคตรจ้าบเลยอ่ะ
อย่าปล่อยให้เธอต้องลอยนวล อ่ะในฐานะที่เป็นแบบแฟนคลับตามผลงานของสองคนนี้มา
ครับ
ครับ
เราว่าอันนี้มันคือมิติใหม่ของทั้งบูมแล้วก็ภูมิเลย
โอ้ก่อนนะฮะ
ยังไม่เคยเห็นมุมนี้ใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ
ใช่ใช่มูนี้ อาจจะเคยเห็นแบบเล็กๆในตอนประกวดแต่ว่าเพลงที่เป็นเพลงของ
เห็นในรายการ
ครับ
ตัวเองอ่ะมันยังไม่มีแนวนี้เลยใช่ปะ
อืม
แล้วใช่แล้วเพลงนี้ก็เต้นยับเลยครับแบบ
ใช่ครับใช่
เออ
ทั้งเพลงเลยเป็นครั้งแรกด้วยครับก็มันอยู่ฮะก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ผมก็
ท่านี้
เอาเรื่องอยู่นะครับ
อยู่อย่างเงี้ย
ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ
ทุกครั้งที่ซ้อมมันก็อยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ยเอ้ยแล้วพี่
ซักผ้าหรือเปล่า
แอบอยากรู้ว่าเมื่อกี้ทำไม
ใช่ ฮะ
เพลงนี้ถึงต้องปล่อยเดือนมีนาอย่างเงี้ย
นี่ไงฮะ
พอดีเลยครับผม
เราต้องปล่อยเพลงนี้ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์
สงกรานต์นะเอ
อ๋อ
เรียก๊ว่าสงกรานต์แบบเต็มแม็กเลย
สงกรานต์แบบเต็มแม็กซ์ฮะ
พร้อมไปรับงาน
ครับผมใครอยากสาดน้ำก็คือมาเต็มแม็กซ์ได้เลย
แบบเต็มแม็กเต็มแม็กเต็มแม็ก
เอามาเปิดเพลงให้คนเต้นกัน
เพลงอ่ะมันเป็นเต้นใช่ไหม
ครับ
เราลองเปลี่ยนแบบ feel แบบร้องแบบโชว์เสียงอ่ะแต่เอาเป็นเพลงเนี้ย
โห
โอ้
เราโชว์เสียงเลย
เอาแบบเพราะๆใช่ไหม
เออเอาแบบไม่ใช่เพราะอันนี้ก็เพราะ
อ๋ออยู่แล้ว
เอาแบบลองโชว์หน่อยได้ไหม
รักเธอเต็มแม็ก
นึกเต็มแม็ก
รักเธอเต็มแม็กรักเธอเต็มแม็ก
เออ เออ
ผมว่าไม่น่าได้พี่
เดี๋ยว
ผมว่ามันไม่ได้พี่มันไม่ได้
ไม่ได้หรอมันไม่ได้เลยหรอ
มันไม่ได้มันไม่ได้พี่เต็มแม็กเต็มแม็กเต็มแม็ก
สติรุนเพลงมาเองวะเนี่ย
เด็กคนเด็กเก่งมากทำได้ทุกอย่าง
ไม่แต่สองคนเนี้ยเอาจริงๆอะ
ฮะ
มีเพลงพวกเธอมีเพลงอะไรบ้างให้เอาเพลงเก่าๆพูดขึ้นมาเผื่อคนดูแบบเพิ่งเข้ามาเจอครั้งแรกตามไปฟัง
เพลงของผมก็เป็นเพลงเดี่ยวชื่อเพลงหอบดาวครับ
ครับ
หอบดาว
ใช่ครับ
จะหอบดวงดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้าจะเอามาให้เธอได้ชม
ก็สำหรับผมนะครับเพลงที่ปล่อยออกไปก็ เอาเพลงล่าสุดก่อนชื่อเพลงว่าฉันมันเป็นคนแบบนี้นะครับ
อืม
ฉันมันเป็นคนแบบนี้รักใครเราก็รักฝังใจ
ก็สามารถไปหาฟังได้นะครับหรือว่าพิมพ์บูมสหรัฐก็จะเจอครับผมฝากไปฟังเพลงผมด้วยครับ
นี่ฟังได้ทั้งอัลบั้มเลย
นี่ก็พิมพ์ภูมิพงศตะเจอ
ขอบคุณครับ ภูมิพง
พงษ์รัช
กัน
ศ์ตะก็จะเจอครับ
ตะครับใช่ครับ
อย่างเพลง Y2K อย่างเงี้ยพ่อแม่ฟังครั้งแรกพ่อแม่รู้สึกไงบ้างพ่อแม่ได้ฟังอย่างเพลงนี้
ครับ ผมยังไม่ได้ถามเลยครับ
เอ้า
ไม่แต่ว่าเขาฟังแล้วแต่ผมไม่เคยถามว่ารู้สึกไงครับ
รู้สึก
เออว่ะใช่
อ่ะเป็นโจทย์กลับไปถามนะวันนี้นะ
ทำไมไม่ถามวะ ได้ครับเดี๋ยวผมกลับไปถามแล้วเดี๋ยวผมมาเม้น
เออมาเม้น
เดี๋ยวผมมาเม้นบอก
ในช่องพี่นะ
ได้ครับ
ว่าพ่อแม่ว่ายังไง
พ่อแม่รู้สึกยังไง
ได้ครับ
อันนี้ได้ถามพ่อแม่ยัง
ถามแม่มาแล้วแม่บอกว่าเพลงสนุกมาก
นี
แล้วแม่
เต้น
่
เต้นยัง
ยังไม่เต้น
แม่บอกเพลงสนุกมากแต่แม่ไม่เต้นครับ
แต่แม่
ตอนนี้แม่อยู่บ้าน
ใช่แม่อยู่ท่านี้ละ
แต่ว่าแม่อยู่กับกะละมังอะ
แม่อยู่ตรงกระมังซักผ้าอยู่
เอาสอนเลยดีกว่า
ครับ
อะยังไงบ้างยังไงบ้าง
เออ
พี่พร้อมแล้ว
ทีละท่าสองท่า
จริงๆ เราทอนท่านิดนึงดีกว่า
ทอนได้เพราะว่าเป็นแบบ challenge TikTok
ขอบ ต้องขอบคุณที่ทอนด้วย
ครับ
ใช่
อธิบายหลักๆก่อนคือมันจะมีอยู่3
อ่ะ
part ครับ part แรกมันจะเป็นท่าของอันนี้ครับ
ครับ
ทิมนี้ใช่ถ้าพี่คิดว่ามันซักผ้าก็ได้ครับหรือว่าพี่แทงอะไรก็ได้เนี่ยแทงไปสัก4
เออมันคือท่าอะไร
ที แต่ว่า
อ่ะเต็มแม็ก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 เต็ม
ท่าแรกอ่ะคือมันจะมี option พี่สามารถเลือกได้ว่าจะเอาท่านี้
เต็มแม็ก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 เต็มแม็
หรือว่าพี่จะเอาท่านี้
สี่ทีพี่สี่ที
กโอ้อ๋อเต็มแม็กเต็มแม็ก
เลือกได้พี่ใช่ฮะ
แม็กเต็มแม็กเต็มแม็กโอ้
เต็มแม็ก อ๋อเต็ม
ได้ครับ
หรือไม่เราอาจจะตัดอันนี้ออกไปเลยก็ได้ไหมพี่ภูมิ
แม็กเต็ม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 แม็กโอ้
อันเนี้ยเต็มแม็ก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 
เท่าที่สังเกตมานะ
จริงๆจริงๆแค่นี้แหละ
เอาเหรอ
ใช่แค่นี้ก็ได้
น้องสองคนอ่ะมีความสุขมากในการแบบเป็นเพลงเต้นนะ ฮะใช่ไหม
เหมือนเก็บกดมาสักพักแล้วก็พอได้เป็นเพลงนี้คือเป็นตัวเองได้เลย
เก็บกดเก็บกด
ซิงเกิลสองน่าจะแบบเต้น
ใช่ ผมก็ได้ครับต้องเต้นก็ได้ฮะ
เฮ้ยจะมีซิงเกิลสองเหรอ
ต้องมี
เฮ้ยแล้วจะมีอีกป่ะในเรื่องจะมีอีกป่ะ
เฮ้ย
ผมไม่แน่ใจครับแต่ว่า
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจ
ใครตายนะในเรื่องใครตายนะมีคนตาย
ผมนี่คนนี้ตาย
คือในตัวอย่างคือเปิดมาผมไปบนเวทีเลย
ตายเลยอ่ะ
ไปเลย
ก็ <laughs> อยู่บนเวทีแบบว่าเต้นเหนื่อยเกินแบบตายเลย
ใช่
เต็มแม็กแก
เพราะว่า
เออแต่แม็กแหละพี่
เต็มแม็กแม็กเต็มแม็ก
มันอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันเลยพี่ไม่ไหวก็ตายเลย
มัน ใครจะไปไหวอ่ะ
แล้ว
อะไรเนี่ย
เราจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตึกแกรมมี่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีนะไม่มี
อ๋อ โอเคเราสามารถเต้นได้
ใช่
ได้
ครับ
โอเค
เต้นได้พวกพี่สามารถเต้นได้สบายๆครับ
อ๋อแล้วใน TikTok อ่ะ challenge อันเนี้ย
อืม
คือเราสามารถ adapt ไปทำอะไรยังไงได้บ้างไหมมีคนเขาแบบ create หรือว่ามี challenge อะไร
ยังไม่มีตอนนี้ยังไม่มี
เอาเหรอ
แต่ว่ามันจะมีท่าพิเศษท่าพิเศษ
พี่จะลองทำได้นะ
เอาเหรอ
ท่าพิเศษที่
ยังไงยังไง
แรกอะที่ผมบอกพี่ไปมันจะมีท่าแรกคืออันนี้
ครับ
อ่า
อืม
แต่ว่าเราถ้าพี่ไม่อยากเต้นเนี้ยพี่มาเต้นอันนี้เต็ม max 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 อย่างเงี้ย เอวหรือมันคืออะไรมันคือตรงเนี้ยพี่
สะโพกสะโพก
สะโพก
พี่แบบ
สะโพก
มัน
พี่บิดไปเลยพี่
มันคือไขมัน
พี่บิด
ล็อกเก็ตละ
ยังไงวะ
อันนี้คือเต็ม max เต็ม max
สายสะโพกเด้งไป
อย่างเงี้ยอ๋อ
สาย
ใช่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
สายไปเรื่อยเต็ม
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
max เต็ม
เฮ้เฮ้นี่
max เต็ม max เต็ม max เต็ม
อันนี้ใครบัญญัติอ่ะ
max
พี่ก๊อฟโกรธไหมอะถ้า
ใช่ครับถูกแล้วครับ
แม็กโอ้
แม็ก
ก็
จะมา
มัด
เธอแพ็คแพ็ค
เธอ แพ็คแพ็คอันนี้ซ้อมเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะเต้น TikTok ของน้องเลย
ครับ
เออเอาไหมไหม
เสร็จแล้วพี่ก็ค่อยโอ้
อ๋อมันคือท่อนเต็ม max
เต็ม max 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 โอ้ที่จะมัดเธอแพ็ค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 ไม่ให้ใครแฮกเข้ามาจีบโอ้แล้วก็
โอ้จริงๆท่ามันน้อยมากแค่ปั๊ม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 
ใช่
แต่เราใส่ฟิต inner ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็ part สุดท้ายที่ 3 แค่ทุบครับ 1 2 3 4 1 2แค่นั้นครับ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอ
งสามสี่
หนึ่งสอง
3 4แล้วก็จะ
โอ้
รอบหนึ่ง
ตอนทุกอย่างต้องจบด้วยโอ้
ใช่
อ๋อ
ก็สุดท้ายอ่ะใจมีแค่เนี้ยอ่ะใจมี
ภูมิดูแบบว่าอยากเต้นมากอะยังไงนะ
อ่ะใจแล้วก็ลูบมาตรงกลาง
จับที่หัวใจแล้ว
ใจมีแค่นี้
ตุ้ม
เด้งเด้งสักหน่อยอ่ะแต่มีแค่เธออยู่เต็ม max วนกลับมาท่าเดิมเหมือนเดิม
เอาใหม่
ใช่
ใจมีแค่นี้
จริงๆมันก็ไม่ยาก
ทำอะไรก็ได้
ยาก
ใจมีแค่นี้
ตุ้มตึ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 มแต่มีแค่เธออยู่เต็ม max
แพ็ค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 
มีแค่เธอแบบว่าเราชูนี่เสร็จเอา
เข้ามาจีบ
เอาฝั่งนี้
โอ้ max max เต็ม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  max สลับ max เต็ม max โอ้อ่ะ
อันที่สามไงนะ ปึ้ง
ใจมีแค่นี้
ตึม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 
แต่มีแค่เธออยู่เต็ม max
โอเค
พอเต้นตามได้ไหม
พอแล้ว
พอแล้ว
เดี๋ยวเส้นเลือดในสมองแตกอ่ะเดี๋ยวเหนื่อย
ไม่แล้วคือฉันยังไม่มีลูกด้วยแล้วลูกฉันยังไม่เป็นไอดอลโอเคงั้นเดี๋ยวส่งใบสมัครเลย เดี๋ยวเขาก็จะมี7 8 9
ออดิชั่นเลย
เชิญไปลง10
เป็นคนที่10
เป็น10
7 8 9 10ทั้งวันพอดีเต้นได้แล้ว
ครับ
ถ้างั้นเราลองเราเต้นกันเลยไหม
ไปดูกันไหม
เต้นเลยเหรอ
เต้นเลยเต้นเลย
มา
ไม่ยากฮะ
เออยังไงได้บ้างอ่ะมาลองดูเปิดเพลง
นี่เปิด
เปิดเพลงไหม
เต้นเลยเต้นเลย
เลือกสักฮุกหนึ่งไหม
แต่มาเบลน่ารักเอ้ยอันนี้เลือกนางเอก MV เองปะเนี่ยหรือว่ามีคนเลือก
โอ้ไม่ผมแบบก่อนจะรู้ว่าเป็นพี่มาเบลก็คือคืนก่อนถ่าย MV พี่
เขาเลือกให้เหรอ
ใช่ครับ
แล้วถูกใจไหม
ใช่ใช่
เพราะว่าเราติดตามพิกซี่มานานมาก
ตื่นเต้นอ่ะแล้วใครจะเป็นคนให้คะแนนอ่ะ
เรา
เราให้คะแนนตัวเองได้
เอาเหรอให้คะแนนตัวเองเหรอ
ให้คะแนนตัวเอง
ว่าตัวเองจะเต็ม max หรือเปล่า
เออต้องเต้นแบบ inner เต็ม max หน่อยนะ
กลัวด้วย
มาค่ะคุณผู้ชมเราจะปลุกความเต็ม max ในตัวคุณ
ได้เลยครับ
ใครดูอยู่นะสงกรานต์อย่าลืมนะครับไปแกะท่ามา
โอ้ยตื่นเต้นอะ
หรือไม่ถ้าขี้เกียจแกะก็ท่าอะไรก็ได้ครับ
เต้นแค่นี้ก็ได้เต้นแค่นี้
เราสามารถเต้นเป็นรถแห่ได้แต่เป็นเพลงนี้นะครับ ทุกคนจะเต้นอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าสงกรานต์ไม่มีเพลงเปิดเต็ม max นะครับ
เออ
ตอบโจทย์โอเคได้ครับ
อุ้ยมามามาไปไปไป
รักเธอเต็ม max เต็ม
เอ้า
max เต็ม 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 max
เออ
ที่จะมาเธอไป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 แม็กเข้ามาจีบ
เออ
max เต็ม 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 max
เออ
อ่ะใจแค่นี้
ใจมีนี้
แต่มีแค่เธออยู่เต็มแม็ก
โอเค แม็กกูน้อยสุดเลย แม็กกูน้อยสุดวันนี้ แม็กกูน้อยสุดกูให้มึงเลยเต็มแม็กสุดแล้ววันนี้ เออ
เพลงมันมากก็อยากให้ทุกคนแบบไปลองเต้นกันนะคะ
แต่วันเนี้ยดีใจนะ ไม่อันนี้แบบว่าดีใจที่อันนี้แบบดีใจที่น้องอ่ะได้มาอยู่ในช่องเราแล้ว อันนี้จริง
ดีใจเหมือนกันนะ
ไม่เพราะ
เราเจอนานมาก
เพราะว่าจริงตอนแรกอ่ะทำสคริปต์น้องอ่ะทีมอ่ะเตรียมสคริปต์เตรียมอะไรมาถามเกี่ยวกับเพลงนี้เยอะมากแต่เราอ่ะรู้สึกว่า emotional เรากับน้องสองคนเนี้ยมันมีอะไรที่มากมากมากกว่านั้นเยอะมากอะไรเงี้ย
โอ้ขอบคุณครับ
เออแบบจริง ๆ แบบมีโอกาสที่น้องมาแล้วก็อย่าลืมทุกคนก็อย่าลืมไปตามน้องๆก็ได้
ครับ
ทั้งบูมและภูมิ
ฝากเนื้อฝากตัว
เฮ้ยเราจะขายของน้องยังไงได้บ้างอ่ะ
นี่ไง IG ขึ้นตรงนี้
เออ IG ขึ้น
แล้วเฟซบุ๊กขึ้นตรงนี้
แต่ฉันอยากให้พวกเธอโชว์แบบร้องแบบเต็มเต็มอะไรก็ได้อีกสักเพลงหนึ่งหน่อยได้ไหมเออแบบโชว์เสียงนิดนึงคนละ
เพลงเดบิวต์ไหมเพลงเดบิวต์
และต่อด้วยรักเต็มแม็กเวอร์ชั่นเป็นสไตล์ขอบดาวกับถ้าเธอไม่คิดอะไร ได้
รีบมาขนาดนี้
มาแน่
เจอกันฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่
อ่ะลองดูลองดู
จะหอบดวงดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้า จะเอามาให้เธอได้ชม ให้ความคืนคมทุกความระทมที่มีเลือนหาย จะเอาแก้วแหวนเงินทองมากอง สักวันต้องทำเพื่อเธอให้ได้ ต่อให้ต้องเอาความฝันไปขาย ฉันก็ยินดี
เก่งเนาะ
ซึ้งหน่อย
เก่ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
MV
ซึ้งเลย
MV ดีนะ MV ดีแบบในกรุงเทพ
แม่มาแสดงเป็นนางเอก MV ด้วยนะ
อ๋อจริงปะเนี่ย
อันนั้นคือแม่ผมเลยใน MV
เอ้า
ผู้หญิงที่เป็นนางเอก
ฮะ
ใช่แต่ตอนที่ดูตอนนั้นอะยังไม่ได้เจอแม่น้องภูมิไงก็เลยจำไม่ได้ อ๋อ
ใช่
อ๋อแม่จริง ๆ เลย
ใช่
ดูแล้วคิดถึงบ้านเลยใช่ไหม
ดูดิ
คิดถึงบ้านเลยแต่ไม่มีบ้านอยู่นะ
เอา
แม่สินไง
เอา
สนับสนุนฟังเพลงกันเยอะๆนะคะสตรีมมิ่ง
ฝากเนื้อฝากตัวพวกเราด้วย
อ่ะบูมบูมโชว์เสียงกันดีกว่าน้องบูม
เฮ้ย
ขอให้เสียงไม่ปลิ้นครับผมโอ้
ตื่นเต้น
กี่โมงเนี่ยได้อยู่ครับสายแล้วครับ ช่วยพูดมาสักคำได้ไหม ฉันไม่รู้เธอคิดยังไง หรือว่าฉันไม่ได้อยู่ในสายตา แค่เธอนั้นพูดออกมา โอ้โหช่วยพูดมาสักคำได้ไหม ถ้าเธอไม่ได้คิดอะไร ก็จะไปให้ไกลจากสายตา ไม่มาให้เธอต้องเห็นหน้า ไม่มาให้กวนใจเธอ
คุณพลรักนะชาลอต
แน่
ไม่ไหวอ่ะพี่ไม่ไหวจริงคือเสียงแบบ
เสียงไม่ไหวจริง เสียงไม่ไหวจริง
ไม่แกเก่งกันมากเลยเนาะ แบบเก่งจริงเก่งจริงแบบเป็นเพชรเม็ดนึงอ่ะเอาจริงๆพอมาฟังพอได้มาฟังไม่มีโอกาสไงเพราะว่าตอน The Star Idol แบบเราไม่ได้ไปดูสดไม่ได้ไปอะไรกันเลยอ่ะเสียดาย
โอ้เสียดายอยากให้มีคนดู
ใน The Star คือก็เราร้องเพลงให้กล้องฟัง
ร้องเพลงให้กล้องกับ
ยังไม่ได้มีคนเข้าไปดูในสตูเพราะตอนนั้นโควิดด้วย
เนี่ยกี่เดือนอ่ะดูดิตั้งแต่ตอนนั้นนะนี่กี่เดือนอ่ะเราถึงได้มาฟังเนี่ยไม่งั้นเราคงได้มาโปรโมทมาอะไรกันบ้าง
ครับใช่ใช่ร้องเต็มแม็กแบบซึ้งๆ
ต้องมีนางเอก MV นี่นางเอก
นี่
อาจจะได้แบบ inner จะได้ร้องขึ้นมาได้
ครับผม
โอเค
ได้
พี่คาดหวังนะ
ลองส่งพี่เขาไปไกลๆไม่ใช่หมายถึงว่าส่งอารมณ์ให้กับพี่เขา
รักเธอเต็มแม็ก
ลองดูไปบูมภูมิ featuring คิมเมนก่อน
ได้เลย
คิมมึงลองด้วยมา
ขึ้นก่อน
ให้น้องไปก่อนให้น้องไปก่อน
เดี๋ยวพี่รอเต็มแม็ก
ได้
โอเค
พี่เสริม
รักเธอเต็มแม็กซ์แม็กเต็ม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 แม็ก
จะมาเธอแพ็ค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 ให้
แม็กแม็กเต็ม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 แม็ก ใจอยู่แค่นี้ แต่มีแค่เธออยู่เต็มแม็ก เสียงมา
ว่า คิมฟาติมา
คิมฟาติมา
เธอเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อยู่นะ จริง
แอคคอส เต้นนะคะนักแสดงลับ
ถ้าวันไหนเอิญป่วยนะครับนี่เรียกตัวคน
นี้รับงานแทนแล้ว
พี่บอยสวัสดี
จริงครับ
ยังไงก็ต้องติดตามดูนะคะ
ได้ ติดตามครับผม
แต่วันนี้เต็มแม็กอย่าลืมไปฟังด้วยทุกสตรีมมิ่งนะคะ
ของน้องบูกับน้องภู
ใช่
ขอเนื้อฝากตัวฝากเพลงด้วยครับสงกรานต์นี้อย่าลืมนะครับเต็มแม็กซ์ครับนี่
ดีใจมากไว้เดี๋ยวมีโอกาสมีเวลาแน่นๆเต็มๆเรามาแบบว่าจอยคอนเทนต์กันแบบว่าแบบอันนี้กันหน่อยไหม
ได้ชอบดีมาก
สักรายการหนึ่งเรามีหลายรายการในช่วงเนี้ย
ใช่
ไป
ชวนเดี๋ยวชวนมาอีกรอบ
ได้เลยครับ
ขอบคุณมาก
โอเควันนี้ขอบคุณน้องบูมกับภูมิมากๆ
ขอบคุณมากครับที่คิดว่าขอบคุณครับ
ดีใจมากอันนี้ดีใจจริงๆนะ
เราคาดเคลื่อนกันมาหลายรอบแล้ว
ไม่เคยพูดตั้งแต่ตอนที่ จะได้เจอน้องแล้วแบบแม้ว่าเวลาตอนเนี้ยมันน้อยมากแต่ความรู้สึกคือจะแบบเอา อยากแบบอยากฟังอยากช่วยโปรโมทจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้ว่าเด็กสองคนนี้มีความสามารถ แล้วก็อยากให้ทุกๆคนอ่ะไปตามน้องกันลองไป search ชื่อน้องก็ได้ลองไปตามดูผลงานน้องๆอะไรเงี้ยบอกเลยว่าเด็กสองคนนี้เก่งจริงครับผมอ่ะวันนี้ขอบคุณบูมภูมิมากๆนะครับ
ครับ
ติดตามดูได้ที่
YouTube ช่องวัน31นะครับแล้วก็ในทุกสตรีมมิ่งเลยครับผมเจอที่ไหนหรือว่าได้ยินที่ไหนเขาเปิดก็หยุดฟังแล้วก็ถ่ายลง story หรือทำอะไรก็ได้ครับ
แล้วก็สงกรานต์นี้นะฮะถ้าใครยังไม่มีเพลงเต้นหรือว่าอยากจะเปิดเพลงตื้อกัน
นี่เลยครับเพลงนี้เลยครับเต็มแม็กซ์นะ
เต็มแม็กซ์ครับ
ไปตื้อกันนะอ๋อ
แฮชแท็กถ้าเกิดมีใครเต้นหรือว่าใครจะทำคอนเทนต์อะไรสามารถติดแฮชแท็กเต็มแม็กซ์ challenge มาได้
ว้าว
เราเข้าไปดูนะครับถ้าใคร แฮชแท็ก
เข้าไปส่อง
โอเคได้ค่ะวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รักเธอเต็มแม็ก
แม็กเต็ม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 แม็กโอ้ มันเริ่มได้แล้วนะมันเริ่มได้แล้วนะ
เต็มแม็ก
จริงๆท่าง่ายมากจริงๆท่าง่ายเลย
ใช่
แค่แบบว่าไอ้นี่
โอ้โห
เพลงนานมาก
โอเคไม่ถูกเหรอ
โอเคค่ะ
Happy อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ